วันนี้พาทุกคนมาแต่งหน้าตาม ref Girl in red แบบนี้ค่ะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการลง primer ของ Intuit ก่อนเลย ตัว primer เขาจะช่วยอำพรางรูขุมขนนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเราเนี่ยเนียนกริบขึ้นเลย ต่อมาจะใช้เป็นรองพื้นของเมลินดานะคะ ตัวนี้จะเป็นสี 02 Ivory ค่ะ เราก็จะใช้วิธีการปัดปัดปัดให้ทั่วหน้าแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งการลงรองพื้นแบบนี้เนี่ยค่ะ จะทำให้รองพื้นของเราเนี่ยกระจายไปทั่วหน้ามากกว่าการแต้มเป็นจุดๆนะคะ แล้วก็จะใช้วิธีตบตบตบแบบนี้เพื่อให้รองพื้นซึมเข้าหน้าค่ะ ถัดมางานตาจะใช้เป็น Audio Palette นะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นสีแรกเอามา blend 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 ให้เป็น base แบบนี้ แล้วก็จะใช้เป็นตัวสีที่มีความแดงที่สุดเนี่ยค่ะ มาลงตรงหางตาทั้งบริเวณตาบนและตาล่างเลยค่ะ แล้วก็ใช้เป็นตัว palette สีแดงของ Cathy Doll ตัวนี้นะคะ เราจะเอาเป็นตัวที่มีกากเพชรสีแดงมาลงบริเวณตรงกลางตาค่ะ และก็ตรงใต้ตาล่าง เราก็จะเน้นตรงกลางตานะคะ เพื่อให้ตาเราดูมีมิติค่ะ ถัดมาเราใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ตัวนี้เราจะเอามาทำเป็น dolly eye เพราะฉะนั้นเราต้องเบามือนิดนึงค่ะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยทำเป็น dolly eye ด้านล่างตาแบบนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆเกลี่ยออกไปเพื่อให้ดูมีความฟุ้งมากขึ้นค่ะ พอออกมาก็จะได้ dolly eye แบบนี้ค่ะ ใช้ไฮไลท์ของเมลินดาค่ะ ตัวนี้เขาเป็นสี 01 Candlelight เริ่มแรกเราจะลงตรงกลางตาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้แปรงเนี่ยค่ะ เกลี่ยออกไปด้านข้าง เราจะเน้นตรงกลางตาก่อน แล้วก็ค่อยๆ blend ออกไปแบบนี้ เพื่อทำให้ตาของเราเนี่ยมีความธรรมชาติไม่เป็น dolly eye ที่โป๊กจนเกินไปนะคะ ใช้น้องคนนี้คนเดิมของเราเมลินดา Skinny Brow Mascara ค่ะ ตัวนี้เขาเป็นสี 02 Cinnamon Brown นะคะ ก็จะทำให้คิ้วของเราดู soft ลงนิดนึงแบบนี้เห็นไหมคะ เราก็จะปัดทั้งสองข้างให้เท่ากันนะคะ แล้วเราก็จะเอาตัวอายแชโดว์เนี่ยค่ะ มา blend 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 ให้มีความฟุ้งนิดนึง ตอน blend เราจะเริ่มที่หางคิ้วนะคะ แล้วก็ค่อยใช้ที่เหลือในเกลี่ยเอาเพื่อไม่ให้คิ้วดูแข็งเกินไป แล้วเราก็จะเอาอายแชโดว์สีชมพูแบบนี้นะคะ มา contour จมูกแทนการใช้ contour สีน้ำตาลค่ะ ซึ่งลุคนี้เป็นลุค Girl in Red เราก็เลยต้องใช้อะไรที่เป็นสีแดงๆทั้งหน้าเลย จมูกของเราก็คือต้องแดงเข้าไว้ แดงแค่จมูกมันจะไปพออะไรต่อด้วย blush สีแดงของ KMA ค่ะ ตัวนี้ก็คือแดงจริงจนนางแบบของเราต้องบอกว่า โอ้โห แดงมาก ด้วยความที่pigment ของเขาสีแน่นมาก เราจะใช้แค่นิดเดียวแต้มแค่นิดเดียวก็พอค่ะ แล้วก็ใช้เป็นตัวฟองน้ำเอามา blend ออกเพื่อให้มีความ smooth ขึ้นค่ะ ปัดแก้มเสร็จแล้วก็มาปัดคางต่อค่ะ เพื่อเป็นสาวจีน สาวจีนเราต้องปัด blush ที่คางด้วยขาดไม่ได้เลย ลิปตัวแรกใช้ของ Baby Bright นะคะ ตัวนี้เขาเป็นสี 08 Rosewood เราก็จะเอามาลงบริเวณตรงข้างในปาก แล้วก็ค่อยๆใช้แปรงเกลี่ยออกมาเพื่อความ smooth ความ ombre ใดๆ แล้วก็ใช้ลิปรุ่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นสี 06 ก็จะมาลงแล้วก็มาเกลี่ยอีกรอบนึงค่ะ และเพื่อป้องกันความหยือเราจะใช้แป้งโปร่งแสงของ Q Press ลงให้ทั่วหน้าอีกสักรอบหนึ่งค่ะ อายไลเนอร์ครั้งนี้ใช้ของ Baby Bright ค่ะ ตัวนี้เราจะเน้นกรีดตามรูปตาปกติเลยค่ะ เน้นความธรรมชาติ พอกรีดตาเสร็จก็จะใช้เป็นอายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ แล้วนี้จะเอามา blend ตาเพื่อให้ตาเราเนี่ยมีมิติมากขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้ไฮไลท์ของเมลินดาอีกรอบนึงค่ะ ตัวนี้เราจะเอามาลงตรงที่แสงตกกระทบทั่วหน้าเราทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อให้หน้าเราดูเล่นแสง ลงทั้งสันจมูกหัวตาหน้าแก้มและคางเลยค่ะ แล้วก็จะปิดท้ายกันที่ Shading Stick ของเมลินดาค่ะ ตัวนี้เป็นสี02 Warm Light นะคะ ซึ่งเป็นสีที่เข้ากับนางแบบเรามากที่สุด ตัวนี้พอเราเกลี่ยแล้วเนี่ยเขาจะกลายเป็นเนื้อแป้งติดไปกับหน้าเลยไม่หยือระหว่างวันแน่นอน รวมๆมาก็จะได้ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ลาไปกับ Finish Look ค่ะ บ๊ายบาย